และวัตถุดิบหลักที่สองสำหรับทำอีกสองเมนูก็คือ หมึกไข่ในโจทย์อาหารทะเลฟรีสไตล์ค่ะ
เริ่มเลยนะครับมาครับ
ครับวัตถุดิบหลักตัวที่สองสำหรับทำเสิร์ฟสองเมนูในโจทย์อาหารทะเลฟรีสไตล์วันนี้นะครับเรานำหมึกไข่มาจากจังหวัดระยองเพราะว่าจังหวัดระยองนั้นเนี่ยเป็นดินแดนที่น้ำทะเลเนี่ยมันมีความใสใช่ไหมครับแล้วก็หมึกเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยที่เกิดเป็นหมึกไข่มาจากจังหวัดระยอง
มันอาหารมันเยอะ
ใช่นี่นี่นี่ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
อันนี้เชฟกระทะเหล็กกำลัง
เหมือนเอาไข่ออกมานี่ไง
เหมือนเอาดีหมึกออกมาไหม
ด้วยนะแยกชิ้นส่วนนะครับว่า
แยกชิ้นส่วนอ่านี่มาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างนะครับ
อันนี้ตรง
อันนี้เหมือนเอา
ผู้ท้าชิงกำลังเฉือนเอาปากออก
ใช่ครับเราก็เอาตาออกเพราะว่าเราจะไม่ทาน
อันนี้แข็งๆเนาะกิน
มันกินไม่ได้กินกรุบๆเนาะ
คุณตั๊กครับผู้ช่วยของผู้ท้าชิงได้ใช้หมึกไข่มาล้างทำความสะอาดหลังจากนั้นหั่นเป็นชิ้นๆเขาจะนำลงไปทอดให้สุกนะครับเดี๋ยวเสิร์ฟในเมนูไข่หมึกสะดุ้งพงไพรละครับ
ใส่แล้วครับโอ้ยเชฟกระทะเหล็กครับ
ที่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยของเรานะคะ
เชฟกระทะเหล็กยังคงเอาแป้งมาชุบทอดเหมือนกันนะครับ
นี่เฉพาะไข่ถูกไหมคะ
คุณเนตครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้นำแต่ไข่หมึกไปหมักกับ sour cream ไข่ไก่นมแล้วก็นำไปชุบแป้งทอดที่มีส่วนผสมของแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพด garlic powder onion powder ginger powder mustard powder chili powder celery เกลือพริกไทยดำใบไทม์แห้งแล้วก็ออริกาโน่นะครับผมไปสอบถามมาเดี๋ยวเชฟจะนำไปทอดนะครับเพื่อจะเป็นหมึกไข่ชุบทอดสไตล์อเมริกันนะครับ
ว้าวเอาละขณะที่ผู้ท้าชิงกันบ้างครับ
ของเราบ้างนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวพริกขนาดนี้นะครับ
ผัดพริกสดเลย
คุณตั๊กครับแซ่บแน่นอนนะครับที่เราเห็นนะครับผู้ท้าชิงได้ใช้พริกแดงจินดาพริกขี้หนูผัดกับน้ำตาลปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็เอาหมึกไข่เนี่ยใส่ลงไปจะตามด้วยกระเทียมเจียวใบกระเพราผัดให้เข้ากันเพื่อทำเป็นหมึกผัดพริกขี้หนูสวนละครับ
ว้าวเขาบอกว่าอันนี้คือ signature ของเขานะครับ
ใช่
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยของเรานะคะเป็นของผมนี่ค่ะ
อ่า
โอ้นี่
โอ้อันนี้สวยงาม
เหมือนมีหลายอย่างนะในจานเดียวกัน
มีหลาย texture
ในขณะที่ผู้ท้าชิงครับ
โอ้ย
โอ้ดูสีสันต่างๆน่ารับประทานมาก
ผมสงสารกรรมการจริงๆเลยนะ
คุณตั๊กครับและไม่ธรรมดาด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผู้ท้าชิงจะเสิร์ฟหมึกผัดพริกขี้หนูนะครับคู่กับข้าวอบสมุนไพรที่หุงไปกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยในเมนูไข่หมึกสะดุ้งพงไพรละครับ
ว้าวเขาไม่ธรรมดาครับเขามี layer ของข้าวด้วยนะฮะเอาข้าวอบสมุนไพรด้วยและห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและขอเชิญเสิร์ฟเมนูที่สองครับเชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.